สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะครับเรามาจะเราต้องช่วยแม่เป็นเด็กดีเพื่อนเพื่อนทำอย่างน้ำชาไหมเราไปดูกันเลยกันแล้วก็เติมน้ำมานะครับแล้ว แม่ผมก็เตรียมให้นะครับ ผมไปบอก ดูใบมันก็หน้าแบบนี้ครับ เนี่ยนะครับมันก็เป็นใบนะครับ ใบกะเพรานะครับที่เก็บมาเผ็ดมากๆทำปลาหมึกได้นะครับแม่ผมจะมาทำผัดกะเพราปลาหมึกนะครับตอนนี้ก็เลย นี่แล้วก็
แต่ว่าเราช่วยเราช่วยช่วยแม่นะเป็นเด็กดีนะ
รอ ตัวช่วยแม่แล้วเป็นเด็กดีนะครับคุณผู้ชมดีเราบอกดู
ช่วยช่วยแม่เหมือนผม
เพื่อเพียงช่วยแม่เหมือนผมนะ ต้องเป็นเด็กดีด้วยนะนะน้องเออไม่ใช่น้องก็ว่าน้องอ่ะ ดูดิแม่ทำอะไรอยู่ที่ อืม แล้วทุกคนกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยครับน้ำซุปน้ำทรัพย์ channel ก็ไปติดตามผมก็เปลี่ยนช่องแล้วผมก็น้ำซับนะครับ ไปดูอันนี้ด้วยนะครับช่องของใครผมก็ไปติดตามด้วยนะครับ ไปติดตามเลย อืม